ได้ค่ะ แต่พี่อาร์มจะต้องประสานงานกับตำรวจให้หนูให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าหนูได้เงินจากการซ่อมรถแล้วหนูจะมาซื้อประกันกับพี่อาร์ม ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วย คือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผม คุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนาย และในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้อยู่บนเรือระหว่างฮ่องกงกับมาเก๊านั่งเรือไป ก็ดูบรรยากาศรอบๆ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีไม่อยากเอามาพูดหรอกแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนคำว่า Take a Give คำว่าให้เราได้จากคำว่าให้ยังมันมีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นมาว่าพอดีว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักกับผมเป็นการส่วนตัวเขารู้จักกับเพื่อนผมอีกทีนึงแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่าให้หาทนายไปเดินเรื่องสิเรื่องเขาเนี่ยถูกรถชนและรถชนเนี่ยไม่ได้คืบหน้าไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นเลยเขาถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนรถเขาแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ยอมจ่ายค่าซ่อมเขาก็ถามผมว่ารู้จักร้อยเวรคนนี้ไหมคืองี้ไอการที่ผมรู้จักตำรวจเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติรู้จักทั่วประเทศไทยอ่ะไอการรู้จักเนี่ยมันไม่หมายความว่าเราจะไป connection ในทางที่มันไม่ดีไม่ใช่ connection นี้อาจจะประสานงานง่ายขึ้นเช่นพี่ครับผมรบกวนหน่อยเรื่องนี้ช่วยออกหมายเรียกหน่อยได้ไหมตอนนี้มันติดขัดอะไรยังไงเราประสานงานให้ได้เพราะอาศัยที่ว่าเรามี connection กันไอ้น้องเนี่ยผมก็ถามมันว่ารถเรามีประกันภัยไหมเขาบอกไม่มีผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมเราไม่ทำเออหนูยังไม่ได้สะดวกทำค่ะพอดีว่าเพิ่งซื้อรถต่อมาไม่รู้รถมีประกันผมก็เลยบอกเอางี้กันแล้วก็เดี๋ยวซื้อที่พี่ไปก็กันพอดีผมขายประกัน นั้นสิ่งพี่ไปอย่างน้อยก็มีสองบวกก็ยังดีสองบวกก็ซ่อมรถเราด้วยไอ้น้องเขาก็บอกว่าได้ค่ะแต่พี่อาร์มจะต้องประสานงานกับตำรวจให้หนูให้เรียบร้อยก่อนนะถ้าหนูได้เงินจากการซ่อมรถแล้วหนูจะมาซื้อประกันกับพี่อาร์มโอ้โหวิธีคิดของน้องเนี่ยเป็นวิธีคิดที่แย่มากผมบอกเลยคือมาพึ่งผมยังมาสร้างเงื่อนไขให้ผมคิดได้ยังไงคิดแบบนี้คือคุณต้อง give ก่อนแล้วถึงคุณจะขอคุณได้ให้เขายังเนี่ยสังคมอะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเวลาเราไปขอความช่วยเหลือใครอะเราได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเขาไว้ไหมคุณรู้ไหมการที่ผมบางทีมนุษยสัมพันธ์ที่ผมรู้จักหรือว่าไม่ว่าจะพรรคพวกเป็นทนายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีสายสัมพันธ์มีสังคมของเราในส่วนหนึ่งแต่เราก็อยากจะให้รู้ว่าคุณไม่ใช่มาขอเราฟรีๆไอเราช่วยให้ได้ฟรีๆแต่ลักษณะที่คุณตั้งเงื่อนไขมาว่าเอ่อถ้าได้ตังค์แล้วจะเอามาเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูถ้าได้ตังค์แล้วจะมาซื้อประกันกับผมแล้วคุณรถคุณต้องซื้อประกันอยู่แล้วอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้องได้ตังค์มาโดยการให้ผมไปคุยนะผมเลยไม่คุยเลยไม่ต้องโทรหาผมด้วยผมไม่คุยหรอกคนแบบนี้ผมไม่ไม่คบเล่าให้ฟังระหว่างเดินทางไปฮ่องกงมามาเก๊าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วจะได้ลงคลิปดีๆคลิปสติเตือนใจได้อีกเยอะโอเคขอบคุณครับ